พี่หอย พี่หอย พี่หอยทาก อันนี้ย้ายนี่มานะเนี่ย สลัด เรดโอ๊ก นี่ อันนี้ในกระถาง ในกระถางแล้วก็เอามาลง ในวงบ่อซีเมนต์ หมดไปหลายต้นอยู่มั้งนี่ เนี่ย อร่อยสิ ฮะ ผักปลอดสารน่ะ อร่อยจริงๆ นี่ เอามาลงไว้ตรงนี้ ดูซิว่าจะรอดสักกี่ต้นเนี่ย คือ บ้านเรามีปัญหาเรื่องหอยทาก อย่าเผลอ เผลอไม่ได้นะ หวังว่าจะได้กินสลัด เอามาโชว์ งามๆสักหน่อยนึง ขออนุญาตนะจ๊ะ ตัวเอง คือเขาเดินไปตรงไหน เขาก็จะกิน เขาไม่ได้เลือก เวลาไข่ที 200-300 ฟอง คิดดู ปัญหาของพวกเราก็คือ ศัตรูพืช เพราะเราปลูกแบบปลอดสารพิษ นี่แหละ มันทำให้พวกเรา อดกินอันนู้น อดกินอันนี้ คือเขา จริงๆเขาเป็นตัวย่อยด้วยเหมือนกันนะ คือเป็นตัวช่วย ย่อยปุ๋ยอะ แต่ทีนี้เขาก็กินทุกอย่างที่ขวางหน้าไง ไปเป็นปุ๋ยซะได้ดี แคลเซียมเยอะนะเนี่ย เห็นเขากิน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 กัน มันก็น่าจะลองนะเนี่ย ฮะ เนื้อเยอะด้วย ดูท่าทาง น่าจะอร่อย อุ๊ย ยังไม่เคยลองนะเนี่ย เห็นเขาทำคลิปกินกันอยู่ แต่ต่างประเทศอ่ะ เขาจะกิน เขาบอก หอยทากย่างเนย ขึ้นชื่อลือชาที่ประเทศฝรั่งเศส เพราะฉะนั้น เขามีการเลี้ยง เพาะพันธุ์ส่งขายเป็นอาหาร เลิศรส แล้วก็บางส่วนเอาเมือก ไป ทำครีมเสริมความงาม แต่ของเรา อุ้ยน่ากินว่ะ <laughs> ลองซะดีไหม ถ้าหน้าฝนนะเต็มสวนเลย เชื่อเปล่าช่วงหน้าฝนเนี่ยโห ไม่ต้องห่วงหรอกเต็มสวนจริงๆ เต็มคาราเบลนะคะ อ่ะ ไหนเอาขึ้นปกคลิปหน่อยเด้ ไม่ต้องร้อง เอาขึ้นปกคลิปสวยๆหน่อยนะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาขึ้นปกคลิปแบบสวยๆหน่อย แน่ ศัตรูพืช ไปหาอาหารกิน ไปว่ายน้ำดีกว่านะ ไปว่ายน้ำในถังหมัก <laughs> นู่น ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้หมดเลย ไปแล้วทำงานต่อ พอดีเจอไงเลยถ่ายซะเลย แค่นี้นะ